ทบทวนเรื่องต่อไปนะคะ ก็คือ integrate Trigone ยกกำลังนะคะ สั้นๆ ง่ายๆของเราคำศัพท์เรียกง่ายๆ Trigone ยกกำลัง มีทั้งหมด 3 กรณีด้วยกันนะคะ เราก็จะเริ่มจากกรณีที่1เราส่วนใหญ่ก็จะเป็นการท่องจำให้ท่องให้ได้ว่าแต่ละกรณีเนี่ยเขาเป็นยังไงนะคะถ้าใน integrate นะคะมีไซน์กำลังอะไรก็ได้ a x cos กำลัง b x dx หรือจะเป็น m กับ n อะไรก็ได้แต่ขอยกกำลังนะครับ2เป็นกรณีของ tan กับ sec และกรณีที่3เป็นของ cot และ cosec มีทั้งหมด3กรณีด้วยกัน เวลาเราพิจารณาก็ดูดีๆนะว่าเอ้ยมันจับคู่กับใคร ในกรณีที่มันไม่ได้มาคู่กัน หรือว่าข้ามสายพันธุ์เช่น sin ไปจับคู่กับ cosec cos ไปจับคู่กับ tan ถ้าเป็นแบบนี้นักเรียนให้เปลี่ยนฟังก์ชันให้เป็น sin cos ไปก่อนนะคะแล้วค่อยทำให้มันอยู่ในรูปอย่างง่าย แล้วค่อยพิจารณาอ่ะมากรณีที่1กรณีของ sin cos นะคะก็จะมีท่องอยู่2อยู่3อันนะsin กำลังคี่ u เท่ากับ cos cos กำลังคู่ให้ u เท่ากับ sin อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่คุณต้องท่องจำเองนะคะ แล้วก็ถ้า sin และ cos คู่ก็คือกำลังคู่นะคะ เราจะใช้เอกลักษณ์ Trigone ค่ะเอกลักษณ์ในการเปลี่ยนกำลังคู่ก็คือ sin กำลังสองเซตานะจะเท่ากับ1ส่วน2 1ลบ cos 2เซตามุมเซตาเดิมจะเปลี่ยนเป็น2เท่ากับอีกอันหนึ่งนะคะ cos กำลัง2เท่ากับ1ส่วน2 1บวก cos 2เซตา1ถ้าเป็นกำลังคู่นะคะ และก็มีเอกลักษณ์ที่จะใช้ในการ integrate ก็คือตัวช่วยนะคะก็คือ sin กำลัง2เซตาบวก cos กำลัง2เซตามีค่าเท่ากับ1ตัวนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ที่ช่วยนะคะในเคสที่2นะคะในเคสที่2จะเป็น tan กำลังคี่ให้ u เท่ากับ sec ไม่ต้องเขียนเซตาไปอ่ะแล้วก็ sec กำลังคู่ u จะเท่ากับ tan แค่นี้เอกลักษณ์ที่ใช้คืออะไร1บวก tan กำลังสอง เท่ากับ sec กำลังสองอันนี้ก็ต้องท่องให้ได้นะคะแล้วก็อันสุดท้ายก็คือ cosec กับ cot จะคล้ายๆกับ tan กับ sec นะคะก็คือ cot กำลังคี่ u เท่ากับ cosec cosec กำลังคู่ u เท่ากับ cot และเอกลักษณ์ที่ใช้ก็คือ1บวก cot กำลังสองเซตาเท่ากับ cosec กำลังสองเซตา โอเคนะคะพอจำ pattern ได้แล้วเนี่ยเราก็มาขึ้นตัวอย่างกันเรามาดูว่าแต่ละอันทำยังไงนะอ่ะเรามาดูกันที่ตัวอย่างค่ะ ตัวอย่าง ถ้าอาจารย์มีนะ integrate cos กำลัง4 2x กับ sin กำลัง3 2x dx สิ่งแรกที่เราต้องทำนะครับ เราก็ไปดูเฮ้ยมัน sin cos นี่หว่าถูกไหม sin cos คุณก็ไปดูนะคะคุณก็ไล่มาจากเคสนะครับ sin กำลังคี่ cos กำลังคี่ถ้า sin และ cos กำลังคู่เพราะฉะนั้นเราจะเข้าอันไหนอะ ถ้าเข้าอันที่สามทั้ง sin และ cos ต้องกำลังคู่มีไหมไม่ได้ถูกปะก็ต้องมาเคสกำลังคี่ถูกปะเพราะฉะนั้นถ้า sin กำลังคี่เราท่องว่าอะไร u ต้องเท่ากับอะไรครับ cos 2x โอเคปะมุมต้องเป็นมุมตามที่เขาให้มาเขาให้มา 2x แล้วก็ 2x ด้วยเท่านั้นเองอ่ะโอเคเพราะฉะนั้นทำต่อไปนะครับวิธีทำ นะครับคุณก็ลอกโจทย์หนึ่งครั้งก่อนนะ sin กำลัง3 2x dx เท่ากับ integrate เอาละเริ่มจากการ diff u ก็คือ diff cos 2x diff cos ได้ลบ sin 2x diff ไส้ได้2 dx โอเคไหมครับเติมเศษ1ส่วน2ด้านหน้าแล้วสิ่งที่เราใส่ไปข้างในตรงนี้นะคะจะต้องมาจาก การเท่ากันของตรงนี้นะครับ เติมลบ1ส่วน2ขออภัย ลบ1ส่วน2โอเคไหม สิ่งที่เราจะต้องเติมลงไปในช่องว่างตรงนี้ก็คือใครถ้าอันนี้มีไซน์ตัวหนึ่งแล้วก็เหลือ cos กำลัง4กับ sin กำลัง2 2x โอเคปะ จากนั้น นี่คือ step แรก step ต่อไปทำอะไรเปลี่ยนฟังก์ชันให้กลายเป็น u u ก็คือ cos ใครที่ยังไม่ใช่ cos ก็เปลี่ยนเป็น cos นะเพราะฉะนั้นนี้ cos กำลัง4เป็น cos อยู่แล้วโอเค sin กำลัง2เปลี่ยนเป็น cos ก็ใช้เอกลักษณ์ในการเปลี่ยนฟังก์ชัน sin เป็น cos นะคะก็จะกลายเป็น1ลบ cos กำลัง2เอกลักษณ์ของเขานะคะแล้วก็ตรงนี้เป็น d cos 2x โอเค จากนั้นเราก็จะเริ่มจะ integrate ได้และคูณ cos เข้าไปนะคะคูณเข้าไปก็จะกลายเป็น cos กำลัง4 2x ลบกับ cos กำลังเท่าไหร่6 2x เนาะแล้วก็ d cos แยก integrate ออกมาก็จะได้เป็นลบ1ส่วน2นะครับ integrate cos กำลัง4 2x d cos 2x ลบกับ integrate cos กำลัง6 2x d cos 2x โอเคปะครับ คุณจะเห็นว่ามันจะเข้าสูตรพอดีเลย มันจะเป็น u กำลัง4 du อันนี้ก็จะเป็น u กำลัง6 du นะคะ เพราะฉะนั้น integrate ก็ใช้สูตร u กำลัง n นั่นแหละ ก็จะตอบเป็น cos กำลัง5 2x ส่วน5ลบกับ cos กำลัง7 2x ส่วน7แล้วก็บวก4นี่ก็คือตัวอย่างข้อที่1นะคะไปดูตัวอย่างข้อที่2กันไวๆครับไวๆตัวอย่างข้อที่2บอกว่า integrate sin กำลัง2อ้าว 2x dx คุณจะเห็นว่ามันเป็น sin cos เห็นปะแต่มันเป็น sin และ cos กำลังคู่นะกำลังคู่นี่คือเลข2เพราะนั้นใช้เอกลักษณ์ในการเปลี่ยนเลยคุณก็ใช้เอกลักษณ์อะไรอ่ะ sin กำลังสองเซตาเท่ากับเศษ1ส่วน2 1ลบ cos 2เซตาอันนี้คือเอกลักษณ์ที่คุณจะต้องใช้ถูกไหมในการเปลี่ยนไซน์กำลังสองเพราะฉะนั้นจากตรงนี้นะครับก็ลอกโจทย์หนึ่งครั้งนะครับไซน์กำลังสอง 2x dx เนี่ยจะเท่ากับ integrate 1ส่วน2เปลี่ยนเข้าไป cos เดิมเป็นเซตาเปลี่ยนแล้วก็เป็น2เท่า อันนี้ก็เป็น 4x โอเคปะแล้วก็ dx แล้วนักเรียนก็เห็นว่ามัน integrate มันบวกลบกันอยู่ คุณก็กระจายไป integrate เซตาลบกับ integrate cos 4 4x ขอโทษอันนี้เป็น x แล้วก็ dx โอเคไหมคะintegrate x ได้ integrate dx ได้ x แล้วก็ลบ integrate cos 4x dx ก็เข้าสูตรนะครับ cos u แล้วก็ du เข้าไปแล้วก็ differential มา differential ของ 4x ได้ 4 dx ใส่1ส่วน4เข้าไปโอเควงเล็บปิดนิดนึงคำตอบคือ x ลบ integrate cos ได้ sin ก็จะเป็นลบ1ส่วน4 sin 4x แล้วก็บวก4เข้าไปอันนี้ค่ะตัวอย่างสุดท้ายแป๊บนึงนะคะ อย่างไรดีนะintegrate Tan กำลัง3ส่วน2 x sec กำลัง2 x dx อันนี้เป็น tan กับ sec โอเคมาคู่กันพิจารณาได้เลย tan กำลังคี่ไม่มีเพราะนี้กำลัง3ส่วน2เป็นเศษส่วนไม่นับเป็นคี่ sec กำลังคู่มีไหมมีถ้า sec กำลังคู่ให้ u เท่ากับ tan ได้เลยนะคะอันนี้ก็เป็น tan x เพราะฉะนั้นวิธีทำก็คือ tan กำลัง3ส่วน2เราจดไปก่อนนะแล้วก็ sec กำลัง2 dx จะเท่ากับ integrate diff tan เราก็เริ่มจาก diff tan diff tan x diff tan ได้ sec กำลัง2เซตา d เซตานะคะก็ใส่ตรงนี้เข้าไปว่าเป็นอะไรนะจะต้องเท่ากันนะครับสีเหลืองอ้าวก็เติมอะไรเข้าไปครับ tan กำลัง3ส่วน2 x sec กำลัง2มีแล้วก็ไม่ได้เติมเพราะนั้น ลำดับถัดไปก็คือเปลี่ยนฟังก์ชันตัวให้เป็น tan เนื่องจากแม่งเป็น tan หมดแล้วเราก็ตอบได้เลยก็คือ tan อันนี้ก็คือสูตรอะไรอะ u กำลัง3ส่วน2 du ก็คือ u กำลัง n du เลยใช่ไหมก็กลายเป็นเท่าไหร่ tan กำลังเร็ว5ส่วน2 x ส่วนด้วย5ส่วน2 5ส่วน2ข้างล่างเรียนยกกำลังตบมาข้างบนนิดนึงนะ ไม่ใช่ยกกำลังเป็นเศษส่วนก็เป็น5คูณ2แล้วก็บวก4จบค่ะ